จากประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลกรณีคุณม้าอรนภาแสดงความคิดเห็นถึงพรบคู่ชีวิตในรายการข่าวใส่ไข่โดยบอกว่าพรบคู่ชีวิตบ้าบออะไรเพ้อเจ้ออาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้ออกมาโพสต์โต้ตอบม้าอรนภาโดยกล่าวว่าอีม้าอรนภานี่เป็นมนุษย์ที่น่ารังเกียจฉิบหายโบราณค่ำคือไดโนเสาร์อนุรักษ์นิยมแบบโง่โง่โง่จนพูดออกมาได้ว่าพรบสมรสเท่าเทียมไม่มีเพราะยังไงกระเทยก็ต้องเลี้ยงผู้ชายอยู่ดีโถ EDOK น้องๆ LGBT รุ่นใหม่เขาเชื่อเรื่องความเท่าเทียมกันแล้วและโลกก็เปิดกว้างสำหรับพวกเขาในต่างประเทศเรื่องสมรสเท่าเทียมกันเขาทำสำเร็จไปนานแล้วของอังกฤษทำได้ตั้งแต่ปี 2014 ดิฉันก็ไม่เห็นว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องใครเลี้ยงใครส่วนดิฉันกับผัวก่อนแต่งหรือหลังแต่งก็ไม่มีใครเลี้ยงใครเราอยู่ด้วยกันอย่างเท่าเทียมและพรบสมรสเท่าเทียมมันมีอะไรมากกว่าเรื่องของเงินมันไปถึงเรื่องของการคุ้มครองทางกฎหมายคือดิฉันพยายามเข้าใจมึงนะอีม้ามึงคงมีปัญหาเรื่องที่ไม่มีใครเขารักมึงจริงมึงเลยต้องเลี้ยงผู้ชายตั้งแต่มึงยังไม่ผ่า HWE แต่นั่นไม่ใช่เพราะมึงเป็น LGBT หรือไม่ต่อให้มึงมีเพศไหนก็คงไม่มีใครจริงใจกับมึงเพราะมึงเป็นคนเฮียค่ะจบนะ